กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชม ทุกท่าน มาพบกับโนบิ09ครับในเกมตกปลาครับ นานๆทีจะเข้า ลงคลิปครั้งหนึ่งนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เกมนี้เป็นเกมสบายๆครับผมไปเรียนรู้มาครับ เอาละครับ ไป mission นี่ปลาที่นี่ตัวใหญ่เราต้องไปที่นี่ครับ โอ้ ต้องซื้อตัวแล้วถึงจะมาที่นี่ได้ แถวนี้ปลาใหญ่ครับแถวนี้ปลาใหญ่ ต้องซื้อใช่ไหม เน็ตอาจจะช้าหน่อยนะครับรอสักครู่ เอา อยู่ๆก็เข้ามาได้ โอ้เสียเงินไปตั้ง1,000ก็ได้ แต่ที่นี่ปลาใหญ่เก็บไม่ได้ดิ เอาละครับวันนี้เราจะมาตีใบหลิวครับ มีหมอกครับวันนี้ ตีไปแล้วครับ มา ช้าๆครับช้าๆ go and go and go ปลาตัวนี้ทำไมตัวใหญ่แล้วมันเก็บไม่ได้ อุตส่าห์เก็บตังค์กว่าจะถึงพันอะ <laughs> ว่าจะซื้อลอกเบส แถวนี้มีปลาหรือเปล่า กัดแล้วครับ กัดแล้วครับ ตัวใหญ่หรือเปล่าครับ น่าจะตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้ กัดแล้วกัดแล้ว ไม้แรกก็กัดเลยครับ ไม้แรกก็กัดแล้ว โอ้โห ตัวใหญ่น่าดูเลยครับ เข้าสวะไปหมดแล้ว เหมือนเบ็ดไม่แรงอ่ะ หมุนไม่ค่อยมา <laughs> เดี๋ยวเก็บตังค์ซื้อเบ็ดใหม่ เบ็ดผมขาดไปหลายอันแล้วนะครับ โห กว่าจะได้นะเนี่ย เมื่อยมือเหมือนกันนะครับ ดึงเข้ามาครับ ดึงเข้ามา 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 ปลาก็ตัวไม่ค่อยใหญ่ ทำไมดึงยากแท้ เข้ามาสิ ได้แล้วครับ โอ้กว่าจะได้ เฮ้ย เก็บได้ครับตัวนี้ 241 กิโลกรัมครับผม ตัวไม่เท่าไหร่ครับ ตัวแรกผ่านไปครับ ย้ายที่ ย้ายที่ ฟิว อ้าว ลุยเป็ด วืดครับ วืด ไปแล้วครับ ครับ หมุนมา จะโดนไหมครับ ไม้นี้ โดนอีกแล้วครับ โดนแต่ไกลเลยครับ ตัวนี้คงแต่ตัวใหญ่นะครับ คงจะได้ซื้อเอ็นใหม่แล้ว จะเอ็นที่มันยาวกว่านี้ครับ โอ้โห ปล่อยก็ดึงออกมา เอ็นสุดแล้วครับ ไม่ปล่อยคือขาดนะครับ จะได้ไหมเนาะ ตัวใหญ่อยู่นะ เราต้องทำอย่างนี้ครับ ไม่งั้นเบ็ดขาด เพราะมันสุดแค่นี้ครับ เอ็นผมสุดแค่ 49 เมตร กูก็มาครับ เอ้ย หลุด โอ้โห หลุด เกาะด้วย เบ็ดขาด โห เบ็ดขาดเลย เบ็ดขาดครับ เบ็ดขาดเลย โอ้โห นี่ เบ็ดขาดครับผม ตัวใหญ่น่าดูครับเมื่อกี้ถึงกับเบ็ดขาด ซื้อเอ็นใหม่นะครับเก็บตังค์ซื้อเอ็นใหม่ ค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุน ค่อยๆหมุนครับค่อยๆหมุน โอ้ หลุดครับหลุด ไม่คิดว่ามันจะมากินใกล้ขนาดนี้ กัดยัง กัดแล้วครับ กัดแล้วกัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้ว กัดแล้วกัดแล้ว จะได้ไหมครับตอนนี้อย่าขาดอีกนะครับ อย่าขาดนะครับ ตานี้อย่าขาดนะครับ อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ โอ้โห ตัวใหญ่เหมือนกันนะครับเนี่ย กลัวมันหลุดด้วย เมื่อกี้บิดขาดไปแล้ว ถ้าอยู่ในระยะนี้ก็ไม่ขาดนะครับ แต่ว่าสุดเอ็นอะขาด จะได้ไหมเนาะ หมุนเข้ามาเร็วๆเร็วๆ ดึงออกมาเรื่อยๆ สู้ครับมันสู้ ต้องเดินตามมันไปครับ คนเล่นก็เมื่อยแล้วครับ ครับ โอ้จะได้ไหมเนาะ จะได้ไหมเนาะ เฮ้ยเข้ามาแล้วมาเข้ามาแล้ว เริ่มก็จะได้ครับมันเมื่อยแล้ว ปลาเมื่อยแล้วครับ ดึงเข้ามาแล้วดึงเข้ามาแล้ว ดึงมาอย่างเดียวครับตอนนี้ปลากำลังเมื่อย ปลามันล้าแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ได้แล้วครับ โอ้ย ได้28 บาทครับ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นิดนึงครับ เอาละครับได้แล้วครับอีกหนึ่งตัว ไปอีกครับ เป็นยังไงบ้าง จะเป็นยังไงเนาะ กัดแล้วครับ สังเกตขีดสีฟ้าๆครับ ถ้ามันพุ่งขึ้นเร็วๆแสดงว่าปลากัดแล้ว ตอนนี้กัดใกล้ๆครับ แต่ท่าทางจะตัวใหญ่อยู่ แต่ท่าทางจะตัวใหญ่นะครับตัวนี้ ตัวใหญ่อยู่นะครับตัวนี้โอ้โห เดินไปก็ไม่ได้ครับ เดินสุดแล้ว โอ้สุด เนี่ยสงสัยจะขาดอีกแล้วครับตานี้ ตัวใหญ่ครับ เดี๋ยวเบ็ดขาดอีก ผมได้สูงสุดคือ 1.005 กิโลครับ เมื่อกี้นี่200 กรัมนะครับ อันนั้นยังบันทึกว่าตัวใหญ่ ผมเคยได้ตัวใหญ่กว่านี้ครับ ตัวใหญ่แท้ สมัครตัวใหญ่อยู่นี่ จะโดนปล่อยตัวถ้าเข้าไปให้ ถ้าเอาเราต้องเสียตังค์เพิ่มอะ เราจะได้แต่ EXP ครับ เราจะได้แต่ XP อะแต่ว่าเงินเราจะไม่ได้ ถ้าได้ตัวใหญ่อยู่นี่ ต้องไปด้านอื่นถึงจะได้ตัวใหญ่ ได้ยากจังเลย ดึงไว้ก่อน นี่ รอปลามันอ่อนแรงก่อนครับ ได้สุดแค่นี้นะครับ เฮ้ย มันขยับเข้ามานิดนึงแล้ว ขยับเข้ามานิดนึงแล้วครับ ถ้าอยู่ในระยะนี้เรายังพอสู้ได้ครับ ถ้าสุดเอ็นเมื่อไหร่ไม่ได้นี่ ถ้าคือนี่ เอ็นของผมสูงสุดแค่46นะครับ เราต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ย ไม่งั้นเอ็นขาด นี่ครับ ปลามันสู้ โอ้โห สงสัยจะตัวใหญ่มาก อยากย้อนเวลา หมุนนาฬิกากำลัง โอ้โห สุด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  หนูชื่อนุ่นมากับโปแล้วก็มากับเจน เจนค่ะ สู้เก่งจริงนะ แต่มาก็คงต้องปล่อยไปแล้วครับ ตัวนี้ สุดเอ็น เสียวเบ็ดขาดอีกแล้ว ดึงมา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  โอ้ เสียวเป็ดขาดจังเลยครับ คงต้อง ทำไงดีครับ ต้องดึงมาให้ได้ก่อนนะครับ อย่ายอมแพ้ครับ เฮ้ยมาขยับมาแล้วนิดนึง มันก็เริ่มล้าเหมือนกันแล้วครับ เฮ้ยปลามันเริ่มล้าแล้วครับ เฮ้ยมาขยับมาเรื่อยๆแล้วครับ ใกล้จะได้แล้วครับใกล้จะได้แล้ว ได้แล้วครับปลาอะไรวะ โอ้โห300 กิโลกรัมครับ ตัวใหญ่ครับปลาอะไรวะ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างครับผม หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย